ครับก็เป็นพวกนี้นะครับ งานลำโพงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เป็นกิโลนะครับ ขายเป็นกิโล กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ โซลาร์เซลล์ตัวละห้าตัวห้าร้อยวัตต์นะครับ ส่งได้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอาจำมีจำนวนก็คุยกันได้นะครับ แล้วก็เป็นลำโพงนะครับ ลำโพงพวกนี้คือเช็คพร้อมใช้นะครับ เช็ค พร้อมใช้ก็ราคาตามขนาดของดอกนะครับพวกนี้
Bluetooth mode.
ส่วนงานเทนะครับ งานเทก็จะมีประเภทนี้ครับ พวกลำโพง สินค้าไอที อะไรพวกนี้ครับ เนี่ยครับมันต้องมาคัดเอาครับ นะครับ เป็นงานแบบนี้ อืม กีบาถาครับ นี่นะครับ พวกนี้ก็กิโลละหกสิบบาทครับ เป็นงานประเภทนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ โลละหกสิบบาท นะครับ หลากหลายครับผม ไม่รู้ เอ่อบอกไม่ถูกอะครับ ว่ามีเป็นอะไรบ้างแต่มันอยู่ประเภทประเภทของพวกไอทีเยอะครับ เนี่ยครับ ถ้าอย่างเงี้ยหกสิบบาทได้ครับ
Bluetooth mode.
ครับ ประมาณนี้ครับ